นี่ไง ไปเลย ปั่นจักรยาน โอเค นี่แหละ เฮ้ย ไม่ใช่ปั่นจักรยานนี่หว่า มันขี่เสือภูเขานี่หว่าอะ น่าจะชิลจัด <coughs> อ่าปะเอามาขับมอไซค์เสือภูเขา ไปครับ ชิวๆไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนไม่ชิวละทำไมดูหน้าผาแม่งน่ากลัวจังวะ เฮ้ย เฮ้ย มันเหมือนมันเริ่มยากว่ะ เออ โอ้โห เฮ้ย แม่งตกไปนี่สงสัยจะมองเท่งว่ะ ดูจากทรงละ โอ้ อะไรอะ Brand of for Impact คืออะไรอะ อะไรวะ เอ้ย อะไรอะ เอา เอาอะไรวะเนี่ย มันจะมาขับมอไซค์แบบชิวๆ มองเท่งทั้งนั้นอะโอ้ เวรกรรม แม่งแม่งแบบแม่งเริ่มไม่ไม่ปกติละ เอ้ย เปลี่ยน อ๋อ เฮ้ย ทางนี้เปลี่ยนรถได้ด้วยว่ะ ดูดิ อ๋อ อันนี้สายเติมเหรอ อันนี้สายไม่เติมก็มี มีตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย มีตังค์อยู่สองร้อย โอ้ เหลือจะเชื่อ โอ้ย อารมณ์เมื่อกี้แม่งโดดอะไรวะ เฮ้ย มีจอยเลสด้วยวะไปดูดิ ไหนลองไปจอยหน่อยดิ จอยแล้วมันได้อะไร อ้าว น้องมิก สวัสดีครับ มา เราไปแว้นด้วยกันดีกว่า เป็นแก๊งเด็กแว้น มา เออ โอ้โห เฮ้ย โอ้ มันไม่ใช่ ขับมอไซค์ปกติแล้วว่ะ เอ้า เอาตกทีเดียวม่องเลยเหรอ โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ เออ อะไรวะเนี่ย โอ้โหเหลืออีกหนึ่งนาที เฮ้ย มันโหดเหมือนกันนี่หว่าเนี่ยแมปอะไรวะเนี่ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาจุดถ่ายรูปเท่ๆก่อน เออ ตรงนี้แล้วกันนะ เออ ถ่ายรูปเท่ๆก่อน เฮ้ย สามสี่ห้า เออ อย่าบังเขาจะถ่ายรูป เออ ท้องฟ้าสีคราม เฮ้ย มันจะแข่งแล้วนี่ว่า เอ้า มันเริ่มไปแล้ว โอ้โห ไปไม่ทัน โอ้ สองนาทีกว่า ไม่เป็นไร เราไปซ้อมหมดแล้วกัน เฮ้ย ตังค์พันห้าแล้วนี่ว่า ซื้อมอไซค์คันใหม่ได้ แล้วเมื่อกี้ขับไปทางนี้แล้วมัน โดนอะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ขับหรือคานครับ พี่ชาย อ๋อ อันนี้มือใหม่เหรอ อ๋อ นี่นี่ค่อยๆนะ ค่อยๆ มา เนี่ย เออ ค่อยๆขับ ค่อยๆขับ ใจเย็น เออ ค่อยๆขับ โอ้โห อันนี้ก็ขับช้าเกินเนี่ย มือใหม่จัดเลยอันเนี้ย เฮ้ย เอ้ย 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 เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมี spin อะไรด้วย เออ spin spin ได้อะไรเนี่ย spin ฟรีว่ะเฮ้ย เอ้า ได้ skip อะไรก็ไม่รู้ เคมเคม ไหนมันเริ่มอีกหนึ่งนาทีครึ่งว่ะเดี๋ยวรออีกหนึ่งนาทีครึ่ง โอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยมีเบอร์อะไรด้วย อ๋อมีเปลี่ยนเปลี่ยนโลกเปลี่ยนอะไรด้วยเหรอเฮ้ยอันนี้แม่ง ท่าทางจะเพลินดีเหมือนกันนะเนี่ยนะ ไปครับวันนี้เราขับมอไซค์อ่ะ test ขึ้นเขาก่อนขึ้นได้ปะวะ ไปโอ้ย อึ๊บโอ้โหขึ้นเขาไม่ได้ว่ะ เฮ้ยพวกนั้นมันไปไกลแล้วว่ะ อ๋อนี่น้องนูบก็มาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมรอเข้าอันนี้ก่อนดีกว่ารอ join race เนี่ยอีกหนึ่งนาที แงนแงนแงนครับวันนี้เป็นเด็กแงน เฮ้ยไปซื้อมอไซค์ก่อนดีกว่าเมื่อกี้มันมีมอไซค์ขาย โอ้โหไม่มีแต่มอไซค์กลางๆนั่นเลย เดี๋ยวรอเก็บตังค์แบบหมื่นหนึ่งเลยดีกว่านะ อันนี้มอไซค์ starter นะ หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน spin อีกเท่าไหร่อีกแปดนาที spin ได้ ไอ้ยี่สิบห้าวิมาพร้อมพร้อมแล้ว อ่าไอ้น้องมิกกับน้องนูบรอเลยเหรอ เอ้าเป็นไรอ่ะอยู่ดีเอื้อ เออเอาว่ะสิบหกวิว่ะ ไปลุย เอ็กโอก็มามาครับมาครับวันนี้เราเป็นตั้งแก๊งว่ะ ตั้งแก๊งเด็กแว้น <laughs> อ่าสี่สามสองหนึ่งลุย เออเอาว่ะโอ้ยแล้วดูดิ เงียนไปเลยซิ่งซิ่งเฮ้ยต้องระวังน้ำว่ะมันตกนิดเดียวก็ไม่ได้ มอไซค์วิบากว่ะ เออค่อยๆค่อยๆ เออเออ ไปแล้วไปแล้ว ได้ยินเสียงไปสองเอื้อแล้วไม่รู้ใครโดน เออเอาว่ะเฮ้ย easy ว่ะ easy นี่ไง easy จัดนี่ไงอันดับหนึ่งครับ นี่เลยเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยได้ตังค์เยอะอยู่นี่ว่า เอาเรื่องว่ะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวลองไปผ่านตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่แม่งอย่างไกลเลย ไปครับ สามสี่ห้ามันไปไกลแล้วว่ะ เออ แงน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  โอ้ยอันนี้แม่งอย่างชันน่ะ ต้องระวังว่ะพลาดนี่ล่วงเลยเนี่ย เออ เฮ้ยเราก็ซิ่งอยู่เราก็ซิ่งอยู่ แงนแงน เออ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  เออเออเฮ้ยเอาเรื่องอยู่ไปอยู่นะ ไปอยู่เฮ้ยมีจัมป์ด้วยเหรอ อือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เริ่มยากว่ะ เฮ้ยเริ่มแคบว่ะ โอ้โห ล่วงไปนี่บรรลัยจักร ไปแล้วครับยาวๆอุ้ยเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น โอ้โหที่ทางตรงนี้เริ่มแคบว่ะอันตรายว่ะเฮ้ยนี่ถ้าเป็นชีวิตจริงจะฆ่ากล้าขับอย่างนี้ไหมวะเนี่ยโอ้โหขาสั่นแล้วเนี่ย โอ้มันเริ่มแคบลงเรื่อยๆว่ะ ไปแล้วไปแล้ว ยาวๆยาวๆ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เราก็มืออาชีพอยู่ ค่อยๆค่อยๆ เฮ้ยตรงนี้อันตรายตรงนี้อันตราย ตัดเลาะไปค่อยๆค่อยๆครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้มันโอ้โห ตรงนี้เสี่ยงตกตรงนี้เสี่ยงตก มีไม้ผงไม้ไผ่ด้วย เอาเราไปไงอะทีเนี้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ กระดึบไป เออเอาเรื่องว่ะเฮ้ย ไปต่อยาวๆครับยาวๆยาวๆครับเฮ้ยหูยตาจะตามสามสี่ห้าทันแล้วเฮ้ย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 เอา โธ่เอ้ย โอ้โห โอ้เอ้ย ไม่น่าพลาดเลยอะไรเนี่ยเสียเสียดายมิวเล่นด้วยไม่ได้เอาเป็นไรอ่ะ เออ เฮ้ยสามสี่ห้ามันไปไกลเลยอ่ะโอ้เอ้ย มันยากเหมือนกันนี่หว่า อะไรนะพี่มีรีวายรีวายอะไรวะเออลืมดูเนาะอ๋ออันนี้เหรอสคริปต์เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเราเริ่มคล่องแล้วเราเริ่มคล่องแล้วเอามิวเป็นไข้อ๋ออุ้ยคอยหายไวๆครับผมพักผ่อนเยอะๆ เอ้ยน้องคนนี้นี่ก็ มือใหม่สุดๆครับเนี่ยมือแบบพึ่งพึ่งหัดเลย เอาเอาติดกันได้ด้วยเหรอโอ้โหเอ้ย โอ้เอ้ยมือใหม่สุดๆเอ้ยเราต้องซิ่งซิ่งตามโอ้โหเมื่อกี้นิดเดียวเองเฮ้ยแต่เราเริ่มคล่องแล้วคราวนี้สบายแล้ว อืมเราเริ่มคล่องแล้ว คราวนี้ซิ่งยาวเลยเฮ้ยทางลัดป่ะน่ะ ไม่น่าใช่ น้องบากิบากิไปครับไปแล้วไปก่อนไม่รอแล้วนะไปแล้วเฮ้ยเอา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  โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ อะไรวะนะ อ๋อระเบิดนิวเคลียร์ อ๋อมีมีเกิดตรงนี้อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยสามสี่ห้าไปไกลแล้ววะ มันไปเกินครึ่งแล้วต้องซิ่งตามว่ะเฮ้ย ทานน้ำเยอะๆนะครับน้องมิวจะได้หายไวๆนี่ผมก็เริ่มเจ็บคอแล้วแล้วก็เริ่มร้อนในแล้วเนี่ยเฮ้ย เอ็ก โอ เอ็ก โอ ว่ะเอ้ยไปแล้วแซงแซงแซงครับแซงแซงช่วงนี้ต้องทำเวลาไอ้สามสี่ห้าไปไกลแล้ว สามสี่ห้านี่มันเป็นเทพโรบอกว่ะมันทุก map เลยโหดทุก map จริง ไปแล้วครับต้องรีบซิ่งทำเวลาทำเวลา กดยาวๆเลยคราวนี้ อืมเอาพี่บูเอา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 ติดติดเฮ้ย เอาเอาเฮ้ย เอาเอาเอาติดติดเอาเอา โอ้โห เอาขึ้นไม่ได้ด้วย เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ โอ้ขึ้นไม่ได้ก็มองเหรอโอ้นึกว่าทางลัดโอ้เอ้ยจบแล้วเอื้อ โอ้โหเอ้ย